I'm the bad guy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างไทยนะคะ คุยกับต่าย EP ที่ 5 แล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะต่ายจะมาคุยเรื่องการลดน้ำหนักนะจ๊ะ ก็จะบอกว่าต่ายลดได้แล้วนะ 3 โลนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องการลดน้ำหนักกัน เพราะว่า ต่ายไม่รู้ทำไมแต่ต่ายอยากเก็บเอาไว้นะคะ อยากถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ เผื่อที่จะ เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองอีกรอบนึงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละวันต่ายลดเท่าไหร่บ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูในแต่ละวันนะคะ วันนี้จะพาไปดูกราฟตัวนี้ก่อน วันนี้เรามีรูปมาจ้ะ กราฟตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกราฟน้ำหนักนะคะ มันจะง่ายต่อต่ายนะคะ เพราะว่า ต่ายจะได้รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยต่ายลงขนาดไหนแล้วนะคะ จากกราฟข้างบนนะคะ มันก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็น้ำหนักเริ่มต้นของต่ายนะคะ ที่ต่ายลดน้ำหนักก็คือ 89.8 นะคะ อีกจุด2ก็คือ 90 นะคะ แล้วก็ ปัจจุบันนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือ 86 นะคะ ก็ลดมาได้ 3.8 กิโลนะคะ แต่ว่าเป้าหมายของต่ายนะคะ ก็คือ 75 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่ายต้องลดอีก 11 กิโลนะคะ ในการถึง 75 โลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือกราฟนะคะ ที่จะ ง่ายต่อชีวิตของต่ายนะคะ ในการจดบันทึกน้ำหนักนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นตัวโน้ตนะคะ ที่ต่าย บันทึกว่าในแต่ละวันเนี่ยน้ำหนักมันลงหรือเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะง่ายเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า น้ำหนักแบบปกติมันจะลงเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อวันนะคะ ก็วันแรกนะคะที่เริ่มปรับร่างกายนะคะ ก็น้ำหนักอยู่ที่ 89.8 นะคะ พอมาวันที่ 1 ที่เริ่มลองนะคะ วันที่ 25 เมษายนอยู่ที่ 88.6 นะคะ วันที่ 2 อยู่ที่ 88.2 นะคะ วันที่ 3 อยู่ที่ 88.1 นะคะ วันที่ 4 อยู่ที่ 87.9 นะคะ วันที่ 5 อยู่ที่ 87.1 วันที่ 6 อยู่ที่ 86.8 และวันสุดท้ายนะคะ เมื่อวานอยู่ที่ 86.3 แล้วก็ วันนี้นะคะ เมื่อเช้าที่ชั่งอยู่ที่ 86.0 ก็คือ 86 ถ้วนนะคะ ก็น้ำหนักต่ายก็อยู่ประมาณเท่านี้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกต่ายจะต้องลดอีก 11 กิโลนะคะ ให้ถึง 75 ให้ได้นะคะ โดยการที่ น่าจะกินวิธีนี้ไปแหละ ก็คือ ทานคีโตค่ะ ทานคีโตบวกกับ IF ใช่ไหม ที่เขาเรียก IF EVE อะ ก็คืออย่างอ่ะ IF เอาง่ายๆก่อนก็อย่างของต่ายต่ายกิน 68 นะคะ ต่ายสามารถกินอะไรก็ได้ภายใน 6 ชั่วโมงนะคะ แต่หลังจากครบ 6 ชั่วโมงแล้ว คุณห้ามกินอะไรเลยนอกจากน้ำนะคะ แต่ว่าภายใน 6 ชั่วโมงนั้นเนี่ยต่ายจะกินแค่ 2 มื้อนะคะ อย่างต่ายกินตอน 8:30 นะคะ แล้วก็มื้อสุดท้ายอีกทีนึงก็คืออยู่ที่ บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยครบบ่ายสอง พอหลังจากบ่ายสองคือห้ามกินอะไรเลยนะคะ กินได้อย่างเดียวก็คือน้ำนะคะ ที่จะต้องดื่มได้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ก็ควบคู่ไปด้วยกับคีโตนะ คีโตก็คือที่ไปดูมานะก็คือสามารถกิน เนื้อได้กินไขมันได้แต่อย่ากินเยอะนะคะ กินเนื้อสัตว์กินไข่ไก่เป็นหลักนะคะ แล้วก็ห้ามกินแป้งห้ามกินน้ำตาล แล้วก็ อันนี้เขาน่าจะห้ามกินข้าวด้วยนะคะ ข้าวก็คือตัดออกไปจากชีวิตเลยนะคะ คือตัดออกไปเลย แต่มันก็จะดูเลี่ยนใช่ไหม ก็เลยมีของต่ายเนี่ย ต่ายกินหมูสามชั้น ต่ายกินหมูเนื้อแดง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ ก็กินวันนึงเนี่ยทั้งหมดก็ 200 กรัมนะคะ ต่อวัน อันนี้คือแค่เนื้อหมูนะคะ ก็มื้อเช้า 100 กรัม มื้อเย็นอีก 100 กรัมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ ก็แล้วแต่ค่ะ เราจะกินไข่ต้มไข่ดาวก็ได้นะคะ แต่ ต่ายก็สลับเนี่ยทั้งไข่ต้มไข่ดาวจะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะ แล้วก็ บางมื้อก็มีผักกะหล่ำนะคะ กิน บางมื้อก็ไม่มีนะคะ บางมื้อก็มีแค่หมูกับไข่นะคะ แล้วก็ ต่ายก็จะมีตัวช่วยในการที่จะทำให้เราไม่เบื่อรสชาติของมันนะคะ ก็คือ มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ตาพันท้ายนรสิงห์ อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ อันนี้แค่ เป็นน้ำจิ้มที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ มันกินมันแก้เลี่ยนจริงๆนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือต่ายจะมีตัวเครื่องปรุงนะคะ ก็คือเป็นเกลือชมพูนะคะ หรือว่าเกลืออะไรนะ เกลือหิมาลัยใช่ไหม ที่เขาเรียกกัน อันนี้ก็คือจะกินแก้ให้มันแบบมีรสชาติเค็มๆหน่อยๆนะคะ สามารถที่จะปรุงอาหารหรือว่าดื่มกับน้ำได้นะคะ เกลือหิมาลัยก็คือแบบ ใส่เข้าไปในขวดน้ำเพื่อที่จะดื่มเพื่อที่จะ ให้เรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มึนไม่เวียนหัวนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ผลข้างเคียงนะคะ ผลข้างเคียงก็จะมีมึนหัว เวียนหัว ปวดหัว เหมือนแบบหัวมันอึนๆ หัวมันหนักๆนะคะ แล้วก็ มีท้องเสีย 2-3 วันนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว อันนี้คือผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า เมื่อต่ายลอง 1 อาทิตย์นะคะ วันนี้ต่ายก็จะมาบอกว่าต่ายก็จะลองอีก 1 เดือนนะคะ ในการลดน้ำหนัก แต่ว่า 1 เดือนเนี่ย ต่ายก็อาจจะแบบ ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ เพราะว่า ที่ไปอ่านมาในกลุ่มนะคะ เขาก็บอกว่า ไม่ควรในการออกกำลังกาย เพราะว่าบางทีเราไม่ได้กินข้าว เรากินแค่เนื้อหมูเนื้อไข่ ไม่ใช่เนื้อไข่ เรากินแค่เนื้อหมูกับไข่ แล้วเราไม่ได้กินข้าวมันจะทำให้เราเวียนหัว และยิ่งออกกำลังกายมันจะยิ่งแย่นะคะ แต่ว่าแต่รู้สึกว่า คือถ้าเกิดเราลดอย่างเงี้ย มันก็จะลดแค่วันหนึ่งอ่ะ 0.1 0.2 0.4 ประมาณนี้นะคะ มันไม่ได้ลดมากขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย แต่ว่าการออกกำลังกายในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายแบบหนักๆนะ ก็คือค่อยๆออก ออกมากออกน้อยก็คือได้ออก อย่างน้อยก็คือจะมีโอกาสลดเร็วกว่านะคะ ประมาณนี้นะคะ อีก1เดือน ก็มาดูผลกันนะคะ ว่าจะลดได้ถึงเท่าไหร่ ก็ยังไงก็อยากจะให้กำลังใจกับคนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ เหมือนต่าย แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่ารออะไรอยู่นะคะ ต่ายก็ไม่รู้ว่าตอนแรกว่าต่ายรออะไรอยู่ แบบทำไมไม่ออกสักที ทำไมไม่ลดสักที ทำไมไม่เริ่มทำสักทีนะคะ ก็เริ่มแล้วลดแล้ว3โลนะคะ ถ้าต่ายทำได้คุณก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวอีก1เดือนเจอกันนะคะว่าจาก 86 เนี่ยมันจะลดเหลือเท่าไหร่นะคะ จะถึง 75 เมื่อไหร่ เดี๋ยวคอยดูกัน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
I'm the bad guy.